อายุเยอะผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมได้หรือไม่ เชื่อว่าผู้สูงอายุที่มีข้อเข่าเสื่อม โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากๆแล้วอาจจะเป็นกังวลหรือว่ากลัวกับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าทำให้ไม่ยอมรักษาด้วยการผ่าตัด ซึ่งโดยทั่วไปแล้วตัวเลขอายุของผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุ จะไม่ได้เป็นตัวกำหนดนะคะว่าผู้ป่วยจะสามารถผ่าตัดได้หรือไม่ แต่ปัจจัยสำคัญจะอยู่ที่สุขภาพของผู้ป่วยว่าแข็งแรงเพียงใด มีโรคประจำตัวที่มีความเสี่ยงจากการผ่าตัดสูง เช่น โรคหัวใจขาดเลือด โรคไต หรือว่าโรคตับที่รุนแรงหรือไม่ หากไม่มีโรคที่เป็นข้อห้ามจากการผ่าตัด ความเสี่ยงก็ไม่ได้มีมากนัก เนื่องจากกระบวนการดูแลรักษาผู้ป่วยและเทคนิคการผ่าตัดในปัจจุบันนี้พัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมในอดีต นอกจากนี้นะคะ แพทย์จะทำการตรวจคัดกรองสุขภาพอย่างละเอียดก่อนการผ่าตัด หากพบสิ่งที่ดูเป็นความเสี่ยงต่อการผ่าตัด ก็จะเอาข้อมูลมาทำการตัดสินใจ ร่วมกับผู้ป่วยและญาติอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉะนั้นแม้ว่าผู้ป่วยที่ข้อเข่าเสื่อมจะมีอายุมาก ก็สามารถรับการรักษาผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมได้ หากสุขภาพร่างกายแข็งแรง และไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นข้อห้ามของการผ่าตัด โดยการผ่าตัดนะคะ จะช่วยให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้สูงอายุที่เป็นข้อเข่าเสื่อมด้วยนะคะ